เอาไปไหนเนี่ย พรวดพลาดไปหาใครเนี่ย
เออ ปล่อยน้ำปล่อยทางไม้เตี้ยมาตื่นนี่
เอ๊ะ มาด่าหนูได้ไงเนาะพี่ฟิล์ม คุณปูนี่
เตี้ยฮะ
สามันไม่ชอบย่าหรอกย่าไม่ไปใกล้หรอก
จูปุย
มันกลัวย่ารักน้องฟิล์มมากกว่าเลยมัน ฉา
เออ เออฮะนะ
สุพรรษาไม่
เห็นย่าเขาไม่รักย่าเลยเขา ดูดูเขาย่ากลัวเขากลัวไม่ถูกกันกับย่าเลยเพราะว่าย่ารักน้องฟิล์มมากกว่าเขา
สุพรรษาไม่ถูกกันกับย่านะครับ ใช่ไหม
นั่นนั่นอยากรู้ว่ามันมันชอบมา
ฮะ กลัวอะไรคุณย่า
มันชอบมาหยอกย่า มันมาอีกแล้วนะ
<laughs> ย่ากลัวสุพรรษา
อืม
ย่าไปแล้วย่า
ที่จริงแล้วมันมาเห็นย่าไม่ได้เลยมัน คือย่าพาน้องฟิล์มกลับบ้านนะ
อืม
ใช่ครับ
ย่าเคยพามันขึ้นรถแล้วก็ กลับบ้านทีนี้เขาก็เลยจำไว้
อืม สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
ไม่นั่งขอบรถทำก่อนได้นั่ง
โดยเฉพาะอยู่กับรถนี่
ไม่ไม่ให้นั่งจับรถเลยก้อยนั่งขึ้น ก้อยนั่งขึ้นรถ
โอ้เขาห่วงของเขาเนาะ
โอ้ คงอะไรแท้เนาะ
ไปหาอาจารย์เอหน่อย สำรวจสิ
อาจารย์ดีไหน
เป็นอะไรสุพรรษาจะทำอะไรสุพรรษามาดี
อืมถอยถอยฟังเลยเหรอ
เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังห่วงพี่ฟิล์มอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ห่วงจัดครับ ห่วงมากเลยช่วงนี้
กินกล้วยเหรอ
มีกล้วยเหรอ
นี่เราเพื่อนผมพูดจีบอยหน่อย
ทำให้สุพรรษากินหน่อยคุณปู สุพรรษาอุตส่าห์ออกมาหา
สองลูก
เอ๊ะกินสองลูกได้ไง เนาะหนัง
ข้ามมาฮะ
มานี่
ฆ่าก่อนฆ่าก่อนเร็ว
อันนี้เร็ว
เสียงน้อยเสียงก่อน
อันนี้เสียงมา เสียงหน่อย
เฮ้ยเสียงเขาไหม
เสียงหน่อย เสียง หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
น่ารักมากเลยนะครับ
หมดแล้ว
คุณปูถอยออกมาเลยคุณปู
เสียเอ้ยเสีย
ระวังนะคุณปู
อะไรหมดแล้ว
นู่นคุณย่าอยู่ในรถพาไปหาคุณย่าเร็วฟิล์ม ปิดประตูแล้ว
ดูฮะ
ออกมาว่าจะหายใจไม่ออกไหม
จะกลับบ้านแล้วเหรอคุณปู่
จะกลับบ้านแล้ว ทำแล้ว
สุพรรษากลัวพี่ฟิล์มจะกลับบ้านกับคุณปู่คุณย่าหรือเปล่าครับ สงสัยนะครับ เพราะว่า คุณปู่คุณย่าเคยชวนพี่ฟิล์มกลับบ้าน ขึ้นรถกระบะคันนี้เลยครับนี่จำรถได้ดีเลย พี่ฟิล์มเขายังไม่ไปบ้านหรอกลูก คุณปู่จะกลับบ้านแล้วครับ
ด้าระวังรถด้ามานี่แล้ว
ไปพวกเรา คุณแม่ไปไหนนี่ โอ้ยคุณแม่เนี่ยขยันจังเลยเดี๋ยวไปหาคุณแม่หน่อยปะ คุณแม่ขยันคุณแม่ขยัน คุณแม่ไปทำอะไรอยู่สวนหญ้านี่ เนาะสุพรรษา ไปแล้วคุณย่ากลับแล้ว <laughs> เดินตามพี่ฟิล์มไปแล้วครับ ไปหาคุณแม่ก่อนนะ ไปแล้ว <laughs> ช้างติดคน พี่ฟิล์มไปไหนหนูไปด้วยค่ะ น่ารักมากเลย เออเสียงอแพนด้า คุณแม่คะ ทำอะไรเหรอคุณแม่ พี่ฟิล์มมาช่วยแล้วคุณแม่ เอาฟิล์มไปเปลี่ยนแม่หน่อยฟิล์ม ช่วยแม่หน่อยลูกแม่เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มคลาดบ้างเอาไป ให้ สาวๆเขาทำบ้าง สาวๆเขาทำงานบ้างกำลังเขาเยอะ ไป เปลี่ยนให้ เปลี่ยนให้น้องฟิล์มทำบ้าง สุพรรษาก็อยากช่วยนะฮะ เดี๋ยวพี่ฟิล์มเปลี่ยนมือบ้าง สาวๆก็ทำงานบ้างนะครับ สุพรรษาจะยอมให้ทำหรือเปล่า นี่แหละกองนี้เลยเออ คาดเกลียเกลียลูก เออ เกลีย ช่วยแม่หน่อยเรือหลายกอง พี่ฟิล์ม สาวๆแรงดี สุพรรษาอยากช่วยแล้วสุพรรษา <laughs> เห็นพี่ฟิล์มทำงานแล้วอยากช่วยแล้วลูก อ่ะเกลียลูกเกลียเออ อ๋อวันนี้ น้องฟิล์มก็ เปลี่ยนคุณแม่บ้างนะครับผม อ่ะช่วยพี่ฟิล์มสิสุพรรษา ไม่เห็นมาช่วยพี่ฟิล์มเลย เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยานะครับว่า ถ้าพี่ฟิล์มทำงานแล้ว เกิดอุบัติเหตุนะครับ เหมือนแบบว่าเหยียบ โดน ตอหญ้านะครับตอหญ้าที่เขาตัดออกไปนะครับนี่ ตอหญ้าแถวนี้นะครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุแบบ เหยียบ โดนเท้าโดนอะไรแล้ว หกล้มเจ็บอะไรประมาณนี้สุพรรษาเขาจะเป็นยังไงนะครับผม สุพรรษาก็ ติดพี่ฟิล์มนะครับเฝ้ามองพี่ฟิล์มอยู่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม อ่ะน้องฟิล์ม ลองสิ เอาฟิล์มเป็นอะไรลูก เป็นอะไร คุณแม่ฟิล์มเป็นอะไรแม่ไปดูสิ
ไหนพี่ฟิล์มเป็นอะไรไหน
โอ้โดนอะไรเหยียบเท้าบ่อะไรเหยียบเท้า เป็นอะไร
พี่ฟิล์มเป็นอะไร
ฟิล์มเป็นอะไร
ไหนพี่ฟิล์มเป็นอะไรไหนดูสิ
โอ้เจ็บแรงไหมเจ็บแรงไหม ดูตรงเท้าดูตรงเท้าสิ ไหนเจ็บตรงไหน
ไหนมาดูแล้วนี่มาดูแล้ว
เป็นอะไรมากหรือเปล่าไหนดูสิ
พี่ฟิล์มลุกแล้วนี่
เป็นอะไรมากไหม เท้าเจ็บเหรอ
ถามข่าวพี่ฟิล์ม ถามข่าวแล้วเห็นไหม ถามแล้วเห็นไหม ถามแล้วเห็นไหม
น่ารักมากเลยครับผม รู้ทุกอย่างนะครับ ความน่ารักของสุพรรษากับพี่ฟิล์มนะครับผม
อ่ะช่วยพี่ฟิล์มลุกขึ้นแล้ว
ยิ่ง ทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ เดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวให้สุพรรษาเขา ยกขึ้นเอา อุ้มขึ้นเร็ว พี่ฟิล์มทำงานไม่ไหวแล้ว
ช่วยเลยช่วยเลย
อุ้มขึ้นทำไง
ช่วยเลย
อุ้มขึ้นเออยกขึ้นยก ยกเร็วพี่ฟิล์มไม่ไหวอ่ะเห็นไหมน่ะ พี่ฟิล์มเขาไม่ไหว
ขึ้นแล้ว
อ่ายกขึ้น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  เออยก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  ยกขึ้นเร็ว เออยกขึ้นเร็ว ลุกไหวไหมนั่นน่ะ
เออยกพี่ฟิล์มขึ้นเลย
อ่าพี่ฟิล์มจะลุกแล้วช่วยช่วยช่วย ช่วยพยุงพยุงพยุง
ให้สะพายอัน จ๋าเออจ๋า
ความน่ารักของสุพรรษานะครับผม อ่าสุพรรษา กินหญ้าใหญ่เลยครับ วันนี้มาให้กำลังใจคุณแม่ด้วย น่ารักมากเลย เห็นพี่ฟิล์ม เจ็บตรงนั้นตรงนี้ก็โอ้ย ช่วยใหญ่เลยสุพรรษานี่ ยิ่ง ยิ่งน่ารักขึ้นทุกวันทุกวัน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family ศรีไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ